นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ รอวันทำลายล้าง 5 สถิติเด็ดเออร์ลิง ฮาลันด์ เออร์ลิง ฮาลันด์ทำลายทั้งตะข่ายคู่แข่งแล้วสถิติแล้วสถิติเล่าในฤดูกาลประเดิมเวทีลูกหนังอังกฤษจนไม่ไหวเกิดคำถามยังเหลือให้ทำลายอีกอยู่หรอ กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์สร้างสถิติใหม่ยิง 36 ประตูใน 35 เกมลีกกวาดรางวัลรองเท้าทองคำแบบไร้คู่แข่งอีกทั้งยังซัด 52 ประตูใน 53 เกมทุกรายการเป็นสถิติสูงสุดในฐานะนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกัน จากความสำเร็จบุคคลสู่ประเภททีมฮาลันด์ยังเป็นกำลังสำคัญช่วยให้ซิตี้ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรและเป็นทีมที่ 2 ของเกาะอังกฤษที่ทำสำเร็จถัดจากเพื่อนบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซีซั่น 1998 ถึงปี 1999 ฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง 2023 ถึง 2024 จะมีสถิติอะไรที่รอวันให้เขาทำลาย สถิติพรีเมียร์ลีก 36 ประตูของเออร์ลิง ฮาลันด์ในซีซั่นที่แล้วส่งผลให้เขาทำลายสถิติที่ซึ่งอลัน เชียเลอร์และแอนดรูโคลถือครองร่วมกันมาอย่างยาวนานหลังจากตะบัน 34 ประตูในช่วง 3 ปีแรกในการตั้งไข่ของพรีเมียร์ลีกที่มีเกมแข่ง 42 นัดหรือระบบ 22 ทีม ในยุค 38 นัดหรือ 20 ทีมนั้นเป็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์รังแท่น 32 ประตูเมื่อฤดูกาล 2017-2018 ก่อนที่เจ้าจอมมารบูจะย้ายมาทำลายพินาศสิ้น ในวัยเพียง 23 ฮาแลนด์มีทั้งเวลาและพละกำลังที่จะสร้างสถิติใหม่ๆแทนที่ของตัวเองไม่ใช่คนอื่นแต่อย่างใด โดยหัวหอกนอร์วีเจียนที่ลืมตาดูโลกในเมืองลีดครองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกทั้งที่ลงสนามเพียง 35 จากทั้งหมด 38 น้อยกว่าทั้งเชียเลอร์ โคลและซาลาห์ในฤดูกาลของแต่ละคน อีกอย่างอย่าลืมนะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ของทีมเรือใบสั่งพักฮาแลนด์ไว้มานั่งสำรองในเกมรูดม่านพรีเมียร์ลีกที่ออกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดเนื่องด้วยมีนัดชิงทั้ง FA คัพและแชมเปี้ยนลีกรออยู่นั้นจึงตีความได้ว่าถ้าฤดูกาลหน้าได้เวลาลงสนามมากขึ้นเขาย่อมมีสิทธิ์เพิ่มยอดประตูตามมาด้วย ยังมีสถิติไว้ให้ทำลายในฐานะคนทำประตูครบหลัก 50 เร็วที่สุดบนเวทีพรีเมียร์ลีก โดยคิงโคทำไว้ 65 เกมขณะที่ฮาแลนด์จะขยับขึ้นมาแทนที่ทันทีถ้าสอยตะข่ายได้ 14 ในอีก 29 เกมข้างหน้า โค่นบัลลังก์ดิกซี่ดีน กระทั่งตัวเลขประตูสุดบ้าคลั่งของฮาแลนด์ยังเทียบไม่ได้กับผลงานที่ดิกซี่ดีนตำแหน่งแข้งเอเวอร์ตันทำไว้ถึง 60 ประตูในฤดูกาล 1927 ถึง 1928 เฉพาะในลีกเพียวๆคงยากแต่ถ้าทุกรายการฮาแลนด์มีโอกาสทำได้เหนือกว่าสถิติ 63 ประตูของดิกซี่ดีนจากซีซั่นเดียวกันในอดีต ซึ่งยังเป็นตัวเลขสูงสุดในประวัติศาสตร์ลูกหนังอังกฤษจนถึงทุกวันนี้ สำหรับฮาแลนด์ตะบันทั้งสิ้น 52 ตุ่มในฤดูกาลแรกกับซิตี้รั้งที่ 2 ตลอดกาล หากแต่ในช่วงหนึ่งมันก็ดูจะเป็นไปได้เหมือนกันที่เขาจะยิงแซงขึ้นแท่นได้ อดีตสตาร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยิงแตะตัวเลข 50 ขณะเหลือ 10 เกมสุดท้ายก่อนซัดเพิ่มได้อีกเพียง 2 เม็ดและนั่นย่อมจะกลายเป็นอีกเป้าหมายสำคัญของเขาในการยืนระยะผลงานไม่ให้ตกหล่นระหว่างทางอีกต่อไป อย่างไรก็ตามกับสถิติยิงสูงสุดทุกรายการในเวทียุโรปนั้นฮาแลนด์คงต้องพยายามอย่างหนักหน่อยเพื่อจะปาดหน้าลิโอเนลเมสซี่เจ้าของผลงาน 73 ประตูกับบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาล 2011 ถึง 2012 สถิติแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฮาแลนด์ยึดแท่นดาวยิงสูงสุดของสโมสรต่อฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อย ทำลายสถิติ 94 ประตูของทอมมี่จอห์นสันผู้ทำไว้ 38 ประตูทุกรายการ ต่อเมื่อสามารถรักษามาตรฐานเดิมจากฤดูกาลที่แล้วก็จะส่งผลให้เขาติดโผดาวยิงสโมสร 20 อันดับแรก แต่กับเป้าหมายท็อป 10 จะต้องยิงอีกถึง 80 เม็ดด้วยกัน สถิติแชมเปี้ยนลีก ฮาแลนด์ตะบัน 35 ประตูในการลงสนามเพียง 30 เกมแรกของแชมเปี้ยนลีกพร้อมติดอันดับที่ 21 รวมในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันนับรวมสมัยได้ชื่อว่ายูโรเปียนคัพ มิเท่านั้นเขายิงประตูมากกว่าจำนวนเกมที่ลงเล่นให้กับ 3 สโมสรที่เคยสังกัดตั้งแต่ 8 ใน 6 นัดกับเรดบูลซาบวก 15 ใน 13 กับดอร์ทมุนด์และ 12 ใน 11 ให้กับทัพเรือใบสีฟ้า มียอดดาวยิง 7 รายทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ครองรองเท้าทองคำหรือดาวยิงแชมเปี้ยนลีกมากกว่า 2 สมัยของฮาแลนด์แต่เมื่อไหร่ที่ได้อีกสมัยเขาจะตามหลังเพียง 3 ตำนานอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเมสซี่และแกดมุลเลอร์ผู้ล่วงลับไปแล้ว อย่างไรก็ดีฮาแลนด์ได้กวาดสถิติเรียบในหัวข้อใช้เกมลงสนามน้อยที่สุดเพื่อยิงถึงหลัก 10 15 20 25 30 และ 35 ทั้งยังน่าจะมี 40 ตามมาในอีกไม่นานโดยรุดฟานิสเตอรอยครอบครองจากการลงล่าตะข่ายทั้งสิ้น 45 นัด ดาวยิงเด็กยักษ์ต้องการอีก 15 ประตูเพื่อไปให้ถึงหลักใหม่ครึ่งร้อย ซึ่งฟานิสเตอรอยยึดแท่นนี้เช่นกันโดยใช้เวลา 62 เกม ส่วนเจ้าของสถิติสูงสุดต่อฤดูกาล UCL นั้นเป็นใครไปไม่ได้นอกเหนือจาก CR7 17 ประตูใน 11 เกมฤดูกาลแชมป์ในปี 2013 ถึงปี สถิติทีมชาติ ปัจจุบันฮาแลนด์เป็นดาวยิงอันดับ 4 ร่วมของทีมชาตินอร์เวย์ด้วยผลงาน 24 ประตูใน 25 เกม ตามหลัง 9 ประตูจากเยอร์เกนยูเว่ดาวยิงสูงสุดทีมชาติ ที่ทำไว้ 33 ประตูระหว่างปี 1928 ถึงปี 1937 กองหน้าของทายาทอัลอิงเก้ฮาลันด์มี 6 เกมทีมชาติให้ไล่ล่าสถิติใหม่ก่อนสิ้นโปรแกรมทีมชาติประจำปีในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน แต่ต่อให้ทำไม่ได้ก็ยังมีเวลาเหลือๆอีกหลายปีหากไม่รีบร้อน retire ทีมชาติไปเสียก่อน สถิติพวกนี้ก็คงจะโดนเขาทำลายให้สิ้น และนี่ก็เป็น 5 สถิติเด็ดของเออร์ลิง ฮาลันด์ที่รอวันให้เขาทำลายล้าง แล้วแฟนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับไอ้หนูร่างยักษ์จอมถล่มประตูของเรา คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน